กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าว เป็นประจำเช่นเดิมนะครับนะเช้าวันนี้ก็ยังคงติดตามสถานการณ์ที่บ้านหนองจานเป็นหลักนะครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยทหารเขมรก็ยังคงสั่งให้ชาวบ้านนะครับปักหลักอยู่ที่บ้านหนองจานคือมันเป็นม็อบจัดตั้งชัดเจนนะครับเป็นเหมือนกับ มวลชนนะที่รอฟังคำสั่งของทหารเขมรบอกให้สัญญาณก็เข้าไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวนะครับสั่งถอนก็ถอนหรือรั้วลวดหนามมีผู้ว่าเขมรเนี่ยไป บัญชาการอยู่ในพื้นที่ใครที่สร้างผลงานดีก็แจกเงินนะครับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนเขมรคนไทยแล้วก็ชาวโลกนะครับเป็นม็อบจัดตั้งนะเป็นม็อบจัดตั้งคือมันจะไม่เหมือนคนไทยนะ คนไทยเนี่ยดูสิ ก็จะมีบรรดาเจ๊แกเดินทางจากกรุงเทพเข้าไปเจ๊เอ๋ไปจากสระบุรีขับรถผสมปนเปไปกับคนในพื้นที่ดูจากรูปร่างหน้าตาดูจากผิวพรรณเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นความสมัครใจ ของบรรดาคนหลายรูปแบบ ที่เดินทางไปปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ ส่วนเขมรนั้นก็เป็นลักษณะของการจัดตั้งนะครับเราจะพูดถึงประเด็นเรื่องของรถดูดซ่วมนะครับรถดูดซ่วมวันนี้คุณกันจอมพลังแกมาแล้วนะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย หลังจากที่เขมรรื้อลวดหนามของไทยเนี่ยนะครับก็ทำให้คนไทยเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับเขาไม่พอใจ ก็เลยบอกว่าทหารก็อึดอัดนะว่าจะตอบโต้พวกเขมรกลุ่มนี้อย่างไรเนี่ยนะทหารก็อึดอัดจนเป็นที่มาที่คุณกันเนี่ยเขานำเสนอไอเดีย ว่าควรที่จะตอบโต้คนเขมรพวกนี้เนี่ยด้วยวิธีการจัดรถดูดซ่วม
ดูดซ่วมพ่น เราควร
นะจัดรถดูดซ่วมเนี่ยคลิปเนี่ย
ผมขอเสนอวิธีการตอบโต้กัมพูชาที่กำลังลื้อรั้วลวดหนามแล้วก็แหกปากใส่ทหารไทย เราควรใช้รถดูดซ่วมพ่นของที่ไปดูดมาใส่เขมรที่กำลังลื้อรั้วรับรองครับว่าหยุดแหกปากแน่นอนแล้วก็วิธีนี้เนี่ยไม่มีใครเจ็บใครเห็นด้วยบ้างพิมพ์บอกทีผมให้ดูคลิปนี่กำลังแหกปากเลย
นี่เป็นคลิปตั้งแต่วันที่25นะครับ25พอคุณกันท้าทายไปแบบนี้นะครับคือแกเหมือนกับแกเสนอไอเดีย เนี่ยเสนอไอเดีย บอกว่าเมื่อคืนได้ฝันว่าเล่นน้ำสงกรานต์น้ำทำไมสีมันแปลกๆอย่างนั้นนะ <laughs> อันนี้เป็นภาพ AI นะภาพ AI บอกว่าเมื่อคืนฝันว่าเขมรได้เล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านหนองจานแต่น้ำมันเหลืองๆยังไงไม่รู้ครับภาพนี้คล้ายกับในฝันเลยครับแต่ในฝันมีรถดูดซ่วมประมาณ5คันได้นะ5คันได้ พอปรากฏว่าเขมรพูดออกมาแบบนี้เอ้ยกันพูดออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับวัยรุ่นเขมรมันมาเลยครับให้ดูคลิปมันทำคลิปท้าทายเลย
กันจอมพลังไอ้คุยไหนมึงว่าจะเอา วันนี้กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้คุยไหนมึงว่าจะเอา เอ้ยรถขนขี้ของมึงอะมา ไหนไม่เจอไม่เห็นเลย ไอ้กันจอมพลังไอ้คุย เนี่ยกูมาถึงแล้วไหนมึงอยู่ไหนอะมึงโผล่หัวออกมาดิ ไอ้กันควาย ไอ้ควายไอ้กันจอมพลังไอ้คุย เนี่ยกูมาถึงแล้ว ไอ้สัตว์ออกมาเลยกูมาแล้ว ไหนไอ้กันน่ะ ไอ้กันอยู่ไหน ไอ้สมองมาปัญญาควาย เย้ควายมันเยอะสักบ้าน อาเจ้าซิมไปวัดซัก โอ้แม่มึงไม่สั่งสอนมึงไม่อย่างไรฟังเขาไอ้สัตว์มาปัญญาควาย จำนัดมา
ก็อย่างนี้แหละนะฮะท่านวี
นี่ฮะคุณผู้ชมครับก็เป็น คลิปของวัยรุ่นเขมรเมื่อวานนี้ พอคุณกันบอกจะจัดให้มันก็เลยท้าทายว่าอยู่ไหนอยู่ไหนทำไมไม่มาสักทีนึงวันนี้อยากมาเจอกันจอมพลัง ล่าสุดคุณผู้ชมครับเราเช็คไปที่คุณกันจอมพลังก็ได้เรื่องแล้วนะครับได้เรื่องจนได้โอ้โหโพสต์ไปไม่ถึงชั่วโมงนะครับคนไทยแห่กดไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นแสนๆคนแล้วนะครับคุณกันจอมพลังบอกแบบนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นะแกคนจริงอยู่แล้วนะไปท้ากันไปท้ากันมาเนี่ยนะครับระดับคุณกันจอมพลังเนี่ยแกคนจริงแกทำจริงนะครับแกบอกว่าเขมรถ่ายคลิปท้ากันจอมพลังไหนรถดูดซ่วมอยู่ไหน นี่ถือว่าพวกมึงเรียกร้องหิวเองนะ บอกว่าหิวเองนะเราเรียกร้องเองนะ ผมต้องคุณอาก็เลยบอกว่าผมต้องการรถดูดซ่วมอีก10คันครับ อีก10คันเลยนะแกขอเนี่ยนะใครมีก็ติดต่อไปได้เลยนะครับรถดูดซ่วมนะของเต็มลำอยากได้แบบหัวพ่นแรงๆใครมีของก็ทักมาได้เลยนะครับคุณกันจอมพลังบอกว่าขออีก10คันแสดงว่าแกมีอยู่แล้วนะมีอยู่จำนวนหนึ่งใช้คำว่าอีกไง อีก10คันก็10กว่าคันแล้วก็ขอแบบเต็มคันรถนะ หัวพ่นต้องแรงด้วยนะแล้วก็ทักมาได้เลยโอ้โหคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้สถานการณ์ที่บ้านหนองจานที่กองทัพภาคที่1บอกว่ามันค่อนข้างคลี่คลายแล้วก็สามารถควบคุมได้แล้วนะครับกำลังจะอุบัติขึ้น เนี่ยกำลังจะอุบัติขึ้นนะ กันจอมพลังบอกว่าทุกคนช่วยเป็นพยานด้วยนะมันเรียกร้องเองแล้วอย่ามางอแง คืออยากให้ทุกคนเป็นพยานบอกว่าเขมรเนี่ยมันเรียกร้องเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอแงโอ้โหนะครับงานนี้จะเป็นยังไงเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึง พื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยทหารก็จะเอารั้วมากั้นเอาไว้นะครับระยะห่างระหว่างจุดของไทยอยู่กับกัมพูชาอยู่เนี่ยมันก็จะไกลกันพอสมควร นะไม่รู้ว่าทหารเนี่ยจะเปิดให้รถดูดส้วมเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ หรือไม่นะแต่เช้าวันนี้ผมดูจากภาพกล้องวงจรปิดของฝั่งที่เขมรอยู่อันนี้สงบนะคือเขมรเนี่ยมันจะถอยออกไป เนี่ยให้ดูภาพก็ได้ เวลามันจะป่วนเนี่ยมันก็จะระดมพลกันมา นอนตามป่าตามเขาแถวนั้นนะนอนตามดินกินกลางทรายเนี่ยเพจ Army Military Force บอกว่าตอน 4 ทุ่ม 45 นะครับมืดเลยไหมฮะ มันก็จะปักหลักรออยู่ แถวๆนั้นแต่ไม่ได้อยู่ตรงจุดแนวรั้ว นะปักหลักนะ มาก็อยู่กันแบบลำบากลำบนนะครับตากลมตากแดดตากน้ำค้างตากยุงกันไปนะครับเห็นแล้วก็ช่างมันนะครับ แล้วเช้าวันนี้เนี่ยเช้าวันนี้นะมันก็ยังคงปักหลักอยู่ที่บ้านหนองจาน ปักหลักอยู่นะ เดี๋ยวพอทหารเขมรระดมคนนะผู้ว่าเขมรระดมคนมันก็จะวิ่งกันไปเห็นไหมเมื่อวานเนี่ยมันจะวิ่งกันไปเลย วิ่งกันไปเหมือนโดนจูงอ่ะโดนสั่งได้อ่ะวิ่งกันไปพอใครทำผลงานเข้าตาเนี่ยก็จะได้รับเงิน 6,000 เรียวประมาณ50 บาทก็แจกกันไปแจกกันไปนะครับเพราะนั้นเนี่ย คุณกันบอกว่าอ้าวมึงขอเองนะมึงท้าทายเองนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่า10 กว่าคันของคุณกันเนี่ยนะครับจะไปถึงที่หนองจานจังหวัดสระแก้วเนี่ย หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้กองทัพภาคที่1ก็ตัดสินใจนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนเขมรละหมายหัวไว้ละ นะกรณีที่เข้ามารื้อรั้วซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการ แล้วก็เตรียมที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับไปประท้วง ในการประชุม GBC ที่จะมีขึ้นในวันที่ 10 กันยายน นะ GBC จะประชุมกันในวันที่ 10 กันยายนอีกรอบหนึ่งคือเราทั้งฟ้องร้องแจ้งความดำเนินคดีคนเขมรนะแล้วก็ไปร้องประท้วงที่ GBC ส่วนวันนี้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการประชุม RBC นะ RBC ของกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าคณะของฝ่ายไทยเลยนะจะไปประชุมกันซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าการประชุม RBC โดยท่านแม่ทัพภาคที่ 2 วันนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรคือคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมั่นใจในตัวแม่ทัพภาคที่ 2 อยู่แล้ว ว่าจะยึดมั่นถือมั่นในผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็รู้เหลี่ยมรู้เกมของเขมรเป็นอย่างดีก่อนหน้านี้ก็ประกาศแล้วนะครับว่าในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2เนี่ยสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีหากพบว่าทหารเขมรเนี่ยโผล่หัวมา ล้ำดินแดนเข้ามา เพื่อที่จะวางระเบิดหรือทำอะไรก็ตามแต่นะครับสั่งเจ้าหน้าที่หน้างานไปแล้วว่ายิงได้เลย ยิงได้เลยไม่ต้องรอมาถามแม่ทัพไม่ต้องรอคำสั่งล้ำเข้ามายิงก่อนได้เลยเพราะรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกณัฐพลนี่ก็บอกว่าการเจรจาหยุดยิงเนี่ยมันคือเป็นการเจรจาหยุดรบแต่ไม่ได้หมายความว่ายิงไม่ได้ถ้าหากยังใช้วิธีการสกปรกแบบหมาลอบกัดเข้ามาวางทุ่นระเบิด PMN2 ในพื้นที่นะวันนี้มี2จุดแล้วกันให้ติดตามกันจุดแรกก็คือหนองจานรอดูรถสูบส้วมของคุณกันจอมพลัง นะจัดให้กับเขมรที่ท้าทาย นะอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการประชุม RBC ในพื้นที่กองทัพภาคที่2นะมี2สถานการณ์ข่าวหลักๆเลยนะและอีกเรื่องหนึ่งก็คงต้องไปตามเรื่องของจอร์จกับบี จอร์จกับบี นะที่ถูกดำเนินคดีฐานยักยอกทรัพย์ของวัด พระบาทน้ำพุนะเมื่อคืนนี้สอบเสร็จแล้วนะครับนำตัวเข้าห้องขังละสอบมาราธอนเลย24 ชั่วโมงทั้งคู่ก็ให้การปฏิเสธอยู่แล้วล่ะนะหลังจากนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะครับโดยให้เหตุผลว่ามีพฤติการหลบหนีและยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะก็มี 2-3 ข่าวหลักๆนะครับ 2-3 ข่าวหลักๆให้ได้ติดตามรอลุ้นได้เลยนะวันนี้เจ๊เอ๋คงอยู่ในพื้นที่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะเมื่อวานนี้ประกาศศักดาทั้งร้องเพลงชาติไทยแล้วก็ใช้เป็นเครื่องด่าถล่มเขมรไปอย่างดุเดือด นะอย่างดุดัน ตามสไตล์ของเจ๊เอ๋นะฮะคุณผู้ชมครับหากชื่นชอบการนำเสนอข่าวสไตล์ยุคนนะรวบรัดกระชับฉับไวทันต่อสถานการณ์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้ช่วงท้ายของรายการมีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับให้คุณผู้ชมได้เลือกการสนับสนุนทั้งแหนมไส้อั่ว
หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคนสื่อปาก
นะทั้งแหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียวทอดนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความครับนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook Easy Yukhon Normal Yukhon หรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150 บาทขายมา3 ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3 ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220 บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ ผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3 ปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละ120 บาทชุดละ120 บาทนะครับ น้ำพริก